นะคะ เพิ่มขึ้นจริงค่ะ สรุปแล้วเนี่ยร้านนี้นะคะทำได้จริงไม่ขายฝันแน่นอน Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ หัวข้อในวันนี้อุ้มจะมาสอนวิธีเพิ่มผู้ติดตาม Shopee ค่ะ วิธีนี้นะคะถูกกฎ Shopee 100% ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่อง Account โดนเด้งโดนแบนนะคะ วิธีนี้เนี่ยตัวเราเองนะคะทดลองทำไปแล้วหลายครั้ง Account ปลอดภัยดีค่ะ ที่สำคัญนะคะยังได้ยอดจริงนะคะ ยอดขึ้นเร็วภายใน1นาทีด้วย เอาละค่ะ คนไหนพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้มีคำตอบ
เริ่มจากเข้าไป add เพื่อนกันก่อนนะคะ ที่โปรแกรม LINE ค่ะ พิมพ์ @ ปั๊ม IG ไทย จะเป็นบริการจากทางร้าน Follow for Shop ค่ะ จากนั้นนะคะ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆก็เริ่มคุยกับแอดมินได้เลย อย่างอุ้มนะคะ อุ้มจะแจ้งว่าอุ้มอยากปั๊ม for Shopee ค่ะ ในการปั๊ม for Shopee นะคะ จะมีให้เราเลือก 2 แบบ แบบแรกก็จะเป็นแบบบัญชีคนไทย แบบที่ 2 จะเป็นแบบบัญชีคนต่างชาตินะคะ ในส่วนของวันนี้อุ้มมาเลือกแบบบัญชีคนไทยค่ะ แอดมินได้ส่งราคา Shopee แบบบัญชีคนไทยมาให้แล้วนะคะ เริ่มต้นที่ 10 ฟอลค่ะ สูงสุดก็คือ 300 ฟอลค่ะเพื่อนๆ และในวันนี้นะคะ อุ้มจะลองใช้บริการที่ 10 ฟอลค่ะ เป็นแบบทดลองก่อนละกันเนาะพอเลือกแพ็กเกจเรียบร้อยนะคะ อุ้มก็ขอบัญชีกับทางร้านค่ะ โดยที่แอดมินเนี่ยเขาจะให้รูปภาพมาแบบนี้นะคะ เป็น QR code เพื่อนๆนำรูปภาพนี้นะคะ ไปสแกนจ่ายเงินได้เลยค่ะ ส่วนอีกภาพหนึ่งนะคะ จะเป็นการขอบคุณที่ใช้บริการเนาะ แล้วก็เกี่ยวกับขั้นตอนการเพิ่ม follow นั่นเองค่ะ อยากให้เพื่อนๆนะคะ สนใจแล้วก็อ่านตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์แก่ตนเองเนาะ หลังจากโอนเงินนะคะ ก็ส่งสลิปให้แอดมินแบบนี้เลยค่ะ แอดมินเขาจะได้เริ่มทำงานให้เราทันทีเลย ต่อไปนะคะ แอดมินเขาจะขอลิงก์ Shopee ค่ะ ให้เราเปิดโปรแกรม Shopee ขึ้นมา มองด้านล่างนะคะ ขวามือจะเห็นคำว่าฉันให้กดไปตรงนั้นค่ะ จากนี้นะคะก็จะเห็นคำว่าร้านค้าของฉันก็ให้กดเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะจะเห็นจุด 3 จุดขวามือด้านบนค่ะ ให้กดเลยนะคะ แล้วก็จะเห็นคำว่าแชร์ค่ะ ก็กดแชร์ปุ๊บก็จะเห็นคำว่าคัดลอกลิงก์ เท่านี้นะคะ เราก็จะได้ลิงก์ Shopee แล้ว ให้เรานำลิงก์เนี้ยไปส่งให้แอดมินแบบในแชทได้เลยค่ะ ก่อนเริ่มงานนะคะ แอดมินจะส่งยอดเก่าให้เราดูก่อนค่ะ ของอุ้มนะคะ ยอดเริ่มหรือว่ายอดเดิมเนี่ยของอุ้มมีอยู่ที่ 74 ผู้ติดตามค่ะ ตามในภาพนี้เลยนะคะ ยอดเริ่มของเรานะคะก็คือ 74 ค่ะ จะเห็นผู้ติดตามซ้ายมือด้านบนนะคะ จากนี้เราก็ไป refresh หน้าจอรอระบบขึ้นเลย ตอนนี้นะคะเพื่อนๆจะเห็นว่ายอดผู้ติดตามทยอยขึ้นจริงๆด้วยค่ะ จากยอด 74 นะคะ เพิ่มขึ้นเป็น 84 ค่ะ ตามยอดที่อุ้มซื้อนั่นก็คือ 10 ฟอร์ สรุปแล้วนะคะ ร้านนี้ยอดขึ้นจริงไม่ตกตาแนะนำให้มาใช้บริการค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนเพิ่มผู้ติดตาม Shopee จากในคลิปก็จะเห็นว่าจำนวน Shopee นะคะเพิ่มขึ้นจริงค่ะ สรุปแล้วเนี่ยร้านนี้นะคะทำได้จริงไม่ขายฝันแน่นอน เขามีชื่อว่าร้าน Follow for Shop นะคะ เพื่อนๆสามารถแอดไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ LINE @ปั๊ม IG ไทย รายละเอียดนะคะตามด้านล่างเลยค่ะ หากเพื่อนๆนะคะต้องการความช่วยเหลือ อยากได้คำแนะนำนะคะ สามารถทักไปได้เลยค่ะ รับรองว่าแอดมินร้านนี้นะคะ ตอบเร็ว แล้วก็ใส่ใจการบริการด้วยค่ะ เอาละค่ะในส่วนของวันนี้เนี่ยอุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าในวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ